สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายในช่วงเย็นอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นงานสามชิ้นมาจากอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จะมีชื่อเสียงเรื่องการทอลายลีลาวดีแล้วก็ลายก้นหอยด้วย วันนี้ก็มีเพียงสามชิ้นงานเท่านั้นนะคะ ชิ้นแรกเรียกว่าลายสายฝนทอแบบลายลีลาวดีนะคะ ชิ้นนี้ดูคลาสสิกสวยมาก เนื้องานนิ่มพริ้วทิ้งตัวอ่าใครที่ชอบงานไหมบ้านทางพุ่งนะคะ ก็ทักมาเลยนะคะ ชิ้นนี้
น้ำยาแล้วนะคะทิ้งตัวนิ่มพริ้วมากๆสีก็สวยด้วยนะคะเจอแดดจะมีประกายเป็นสีทองนะคะเพราะว่าจะมีสีทองสีแดงแล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มนะคะสวยมากๆหน้านางจะเป็นสีน้ำเงินนะคะสวยจริงๆแล้วก็มีความยาวพิเศษมากกว่าสองเมตรนะคะสองเมตร สี่สิบเซนติเมตรนะคะยาวมากนุ่งแล้วจะทิ้งตัวนิ่มพริ้วสวยมากค่ะเป็นลายสายฝนไม่เหมือนใครนะคะเนื้อนิ่มพริ้วสวยมากๆค่ะจีบหน้านางก็ได้นะคะเพราะว่ามีความยาวมากกว่าสองเมตรครึ่งนะคะทักทายมาได้ราคาก็เท่ากับอ่างานลายก้นหอยนะคะ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็พูดคุยกันได้นะคะเนื้องานนิ่มพริ้วมากไหมบ้านทางพุ่งเวลาเรานุ่งนั้นก็จะทำให้นิ่มพริ้วสวยงามมากๆมีสปริงดูแล้วก็งดงามมีชีวิตชีวานะคะมาดูในรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะชิ้นที่สองก็จะเป็นงาน อ่าลายก้นหอยสีสวยมากค่ะใส่สีแบบนี้จะทำให้เราดูสวยนะคะสีโดดเด่นด้วยสีเหลืองทองออกประกายชมพูนะคะงดงามเช่นกันราคาสมัยก่อนก็เคยขายในราคา สี่พันหกร้อย ขึ้นไปนะคะแต่วันนี้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังพูดคุยกันได้นะคะอาบน้ำยาส่งฟรีด้วยนะคะสีสวยมากๆค่ะเป็นสีเหลืองทองนะคะสวยงดงามมีประกายชมพูด้วยนะคะบนท้องผ้าก็จะเป็นรูปอ่านลายโฮลปรอนะคะงานสวยมากๆมีแต่งานที่น่าจับจองนะคะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปราคาน่าซื้อมากเลยนะคะสีสวยมากเป็นสีเหลืองทองนะคะประกายชมพูสีออร่ามากๆเลยนะคะทักทายมาได้ราคาไม่แพงนะคะแต่ก่อนจะแพงกว่านี้ไปดูในรายละเอียดชิ้นต่อไปนะคะชิ้นนี้อาบน้ำยาจะนิ่มพริ้วสวยมากๆอยากซื้อเหมือนกันนะคะแต่ว่า สนใจลายชิ้นงานเหลือเกินนะคะใครที่ยังไม่มีลายก้นหอยซื้อได้เลยนะคะสวยมากๆคุ้มสุดๆใส่แล้วเย็นสบายด้วยเพราะว่าเป็นไหมบ้านทางพุ่งไหมเลี้ยงเองนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นนี้เป็นลายดอกทับทิมนะคะเป็นลีลาวดีลายดอกทับทิมไหมบ้านไหมน้อยเนื้อเนียนกริบมากเลยนะคะจับแล้วนิ่มพริ้วมากค่ะสวยจริงๆนะคะเนื้องานทอแบบมีรายละเอียดที่คมชัดมากๆค่ะสวยมากบนท้องผ้าก็จะมีลายหลากสีนะคะสำหรับลายนี้สวยจริงๆสีสวยมากแล้วเนื้องานก็นิ่มพริ้วสวยด้วยไม่อยากบรรยายเยอะนะคะบอกได้เลยว่างานแต่ละชิ้นงานในวันนี้ราคาคุ้มสุดๆเป็นงานที่สวยมากแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะชิ้นสุดท้ายบอกได้เลยว่าเป็นนางงามเพราะว่าเนื้องานนั้นทอได้ปราณีตไม่ผิดเพี้ยนเลยนะคะลายคมชัดมากไม่มีทอผิดนะคะให้สังเกตดูการทอนั้นงดงามจริงๆนะคะ
อาบน้ำยานั้นจะสวยมากค่ะ เพราะว่าเนื้องานยังไม่อาบน้ำยา จะทำให้ดูแข็งๆ แต่ถ้าอาบน้ำยาจะทิ้งตัวนิ่มพริ้วมีสปริง และชิ้นนี้ก็สวยงามมากๆสำหรับเนื้องานนั้นมีความปราณีตมากค่ะ ทักทายมาได้ราคานั้นก็แจ้งไว้นะคะ ฉายขายแต่ละชิ้นงานก็ไม่ต่ำกว่านี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าซื้อไปก็ได้ราคาเดียวกันเนื้องานก็สวยด้วยนะคะ แต่ละสไตล์ก็จะมีราคาตามเนื้อผ้านะคะ ทักทายมาได้ งานสวยมากๆเลยนะคะ แต่ละชิ้นงานในวันนี้ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่ซื้อแล้วก็อุดหนุนมาตลอดขอบคุณจริงๆ ขอบคุณสำหรับนางฟ้าผ้าไหมทุกท่านด้วยนะคะ